สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคืออะไรครับพี่ไก่
เตอร์โอปรินเตอร์รุ่นรุ่นนี้เป็นปรินเตอร์แทงที่ เราจะเอาไว้ปริ้นงานเพราะว่าช่วงนี้ต้องเรียนออนไลน์บ่อย
เครื่องนี้รับประกันสองปีทันทีที่ซื้อนะคะฟรีค่าอะไหล่ฟรีค่าแรงนะคะ
ตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนได้หลายอย่างนะฮะข้างในไม่ต้องไปยกไปถึงร้านซ่อมแล้วก็เปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนเองได้ PIXMA G สามศูนย์สองศูนย์ ครับเป็นรุ่นตัวสูงสุดเลย
สูงสุดสูงสุด
สูงสุดของสูงสุดของรุ่นนี้เลย ก็เคยซื้อปรินเตอร์ไปครั้งแรกเลย
เพิ่งเคยซื้อปรินเตอร์เป็นครั้งแรก
ตื่นเต้นเลย
ที่จริงเครื่องปรินเตอร์นี่จะต้องเชื่อมกับอะไรนะคะพี่ไก่
ต้องเชื่อมกับคอมครับ
ต้องเชื่อมกับคอมแต่บ้านเรายังไม่มีคอมเครื่องใหญ่นะคะ
อันนี้อันนี้ จริงอันนี้เราวางไว้ตรงไหนในบ้านก็ได้แล้วก็สั่งพิมพ์เอาจากโทรศัพท์ก็ได้ปรินเตอร์รุ่นใหม่ของสมัยนี้ก็จะสามารถพังสั่งพิมพ์จาก Wi-Fi ก็ได้เยอะแล้วครับ
ครับผม วู้ ว้าวอะไรครับพี่ไก่อันนี้คืออะไรนะคะ
ไว้ เสียบปลั๊กสายสายไฟเอาไว้เสียบ ให้พลังงานฮะ ต่อกับ ต่อกับคอม
โอ้สวยมากสวยมาก
นี่เราจะเอาอย่างนี้ลงกันอันนี้เป็น หมึกสีเหลืองนะฮะ
หมึก หมึกสีเหลือง
สีบานเย็นนี่สีบานเย็น
สีเย็น
อันนี้ก็เป็นครับเป็นแม่สี
เย็น อ่า
สีบานเย็นสีเหลืองสีฟ้านี่ครับนี่
อ่า อ่า ครับผม
ก็จะมีแค่นี้แหละสำหรับเครื่องปริ้นเครื่องหนึ่ง
อืม อืมนี่ค่ะพี่ไก่ของเรานะคะจับแม่สีมาเรียบร้อยแล้วแม่สีก็จะไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะแต่พอเวลาปริ้นงานออกมาสวยเนาะพี่ไก่เนาะ
ใช่ครับได้ครบมากเลย ก็
มากเลย
แค่นี้ก็สามารถปริ้นได้ประมาณหกถึงพันถึงเจ็ดพันแผ่นได้เลยครับ
ว้าวได้เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันจะมาให้บางทีเราแล้วเราก็ไม่เคยเห็นมันเป็นหัวพิมพ์ครับ
หัวพิมพ์
หัวพิมพ์สีกับหัวพิมพ์ขาวดำอันนี้เราก็มาดูตัวมันเลยครับโอ้โห ถือว่า
โอ
ก็น้ำหนักกำลังดีเลยสติ๊กเกอร์ตรงนี้ออกก่อนจะได้เปิดได้นี่ปึ๊บ
้ อืม อ่า
เปิดตรงนี้จะเป็นตรงถ่ายเอกสารครับ
ครับ
เวลาเรามีเอกสารอะไรที่เราอยากเก็บไว้ได้นานๆแล้วก็มาถ่ายเก็บไว้พวกบิลพวกใบเสร็จอะไรฮะหน้าตาก็
พิกมา
โอเค
อืม ว้าว
ปิดไว้ นี่ตรงนี้ก็จะมีเขียนชื่อรุ่นครับ G
อ๋อ
สามศูนย์สองศูนย์
อืม
เปิดให้ดูข้างในครับเพราะว่ามันยังมีของที่ต้องใส่ใช่เลยพวกหมึกพวกหมึกพวกหัวพิมพ์นี้ครับ
อืม
หมึกนี่เขาทำไว้ไม่ให้เราใส่ผิดด้วยนะฮะ
อืม
จริงๆก็ มีสีบอกด้วยว่าอันนี้เป็นของสีอะไรสีอะไรแต่
อ่า
บางทีถ้าเราเบลอๆฮะเราจะเอาสี
อ่า
บานเย็นนะฮะต้องใส่จริงๆต้องใส่ช่องนี้นะฮะเรามาส่งใส่ช่องนี้ดูฮะ
อ่า เออ ถ้าเราใส่ผิดอ่ะ
เครื่องปริ้นแบบขนาดกำลังพอดีเลยครับใช้ได้ในบ้านเล็ก
กำลังพอดี เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเห็นแง่งไหมเห็นเขี้ยวไหม
ๆสีดำสีดำจะใหญ่สุดฮะอยู่ด้านนี้เลย
สีดำจะใหญ่สุดเพราะว่าสีดำก็จะ
ใช้เยอะสุด
ใช้เยอะสุดใช้บ่อยก็เวลาเราปริ้นก็จะเป็นขาวดำหรือเป็นสีเนาะ
นี่ก็จะเป็น ครับ เราจะเอามาใส่ สีสีบานเย็นจริงๆต้องใส่นี้ใส่นี้แต่เราจะใส่สีเหลือง
อืม อืมอืมพี่ไกด์จะสาธิตให้ดูเลย
สีเหลือง
อ่าดูดูบานเย็นจะใส่เหลืองใส่ได้ไหม
ยัดไม่เข้าฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ยัดไม่เข้าฮะนี่ครับยัดไม่เข้าเหมือนกัน
อือฮึ ไม่ได้ค่ะ
ต้องยัดเข้าตรงนี้อย่างเดียวเลย เข้า
เอาจริงๆด้วยใช่สีบานเย็นไหมคุณแม่ขอดูใช่
แล้วพอเวลาเข้ามันก็จะค่อยๆไหลลงไปข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับ
อ๋อ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ
เราได้หมึกครบทุกหยดแน่นอนฮะ
อืมตามหลักนี่ความผิดพลาดในการ เปลี่ยนหัวหมึกสีนี่สูงสูงเพื่อนๆทั้งหมดเนาะ
ก็มีสิ่งที่จะเกิดขึ้นบ่อยมากนี่ฮะเต็มเลย
ถ้าเราซื้อแยกต่างหากนี่เขาขายยังไงคุณลูกรู้ราคาไหมคะ
ขวดละสามร้อย นะฮะหมดแล้วหมดแล้วนี่เกลี้ยงเลย
ตัวละสามร้อย อืมให้เพื่อนๆดูอืม
แล้วสีหนึ่งฟ้าต่อดีกว่า
สีฟ้าต่อเนาะ
ยัดยัดอย่างนี้ก็ไม่เข้าฮะไม่เข้าไม่เข้าอันนี้สีฟ้าดูสีฟ้าก็ ไม่เข้าอยู่จะค่อยๆไหลลงไปครับ
ว้าว อืม
สีเหลืองก็ใส่ของบานเย็นไม่ได้
อืม
ใส่ได้แค่เฉพาะของตัวเองเท่านั้น
อ๋อไม่ไม่ไม่พลาดไม่พลาดจริงๆเหลืองนะคะ
ข้างๆก็มีให้ดูว่ามันขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อลายข้างก็มีเหรอคะ
ค่อยๆขึ้น
การรีวิวนะคะเครื่องปรินเตอร์ Canon นะคะรุ่นล่าสุดที่มี สามารถสั่งงานผ่าน Wi-Fi ได้ใช่ไหมคะพี่ไกด์
ใช่ครับใช้ได้ใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างเลยครับเป็นเครื่อง all in one เลยทำได้หลายอย่างทำได้เกือบทุกอย่างเลยครับ
อืม
รอสีให้มันลงไปจนหมดครับ
นะคะ
น่าจะหมดแล้วแหละฮะสีเหลืองออกมาแล้วก็ปิดฝา
อ๋อฮะครับ
ว่าลงไปหมดแล้ว ต่อต่อมาเป็นสีดำครับสีดำ
อ่าต่อไปเป็นสีดำนะคะ
สีดำอันนี้
สีดำโอ้สีสีดำแยกออกมา
สีดำมันใหญ่สุดเขย่าไงก็ไม่หกอ่ะ
ค่ะ ว้าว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 
เนี่ยเขย่าแรงนะฮะไม่หก
จริงด้วย สุดยอด อ่าเราก็ล็อกนี้นะคะ
ครับ
ว้าว เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่คุณลูกนะชอบระบายสีนะก็สามารถสั่งปริ้นออกมาได้เนาะระบายสีสวยๆน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆชอบการระบายสีนะก็สามารถปริ้นรูปสวยๆออกมาฝึกระบายสีได้แล้วสำหรับนักเรียนเนี่ยมีประโยชน์ยังไงคะพี่ไกด์พี่
ใช่
คุณพ่อคุณแม่น่ะโอ้น่าซื้อให้ลูกไหม
ก็เป็นอันที่ราคาไม่ค่อยแพงครับหนึ่งละราคาไม่ค่อยแพงสองละมันเป็นรวมฟังก์ชันหลายอย่างมากเลยครับก็น่าจะพอใช้สำหรับ คนใช้ในบ้านใช้ในปกติอะไรก็ใช้ได้ครอบคลุมหมดเลยครับ
อ๋อ
ไฮไลท์ ไฮไลท์สำคัญ เวลาหัวพิมพ์ตันฮะเราต้องยกเครื่องทั้งเครื่องเลย
คืออะไร อ๋อ
ไปให้ร้านซ่อมเพื่อเปลี่ยนหัว
ตามตามหลักเหรอคะ
เพื่อเปลี่ยนหัวอันนี้
นะคะ อ่า
แต่อันนี้เขามีมาให้เลย พร้อมให้เราเปลี่ยนได้
อืม
ตัวหัวพิมพ์ครับ ก็จะบอกเลยว่าเป็นสี หัวพิมพ์สี หน้าตาก็จะประมาณนี้ เป็นตัว C หมายถึง Color
ค่ะ
Color ฟึบ
ต้องต้องลอกสติกเกอร์ออกด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาบอกให้ดึงออก
ค่ะ
หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ
ค่ะโอ้สวยจัง
ตรงนี้ครับ เปิดแง้มขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาข้างบนก็จะเขียนบอกว่า ตรงนี้นะเป็นช่อง Color นะตรงนี้นะเป็นช่อง
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวคุณคุณแม่ขอดูใกล้ๆค่ะ
Black นะ
อ๋อ black กับ
สีดำ
C ล่ะ
C ก็เป็น Color เป็นสีดำออกก่อน
อ๋อสีดำหมดแล้ว
สีดำหมดแล้ว
ขอดูขอดู
Color ใส่ลงไปเลยฮะในช่องสี
อ๋ออ๋อกดไปที่ C นะคะ
นี้ก็หาซื้อได้เหมือนกันเวลาถ้ามันตันหรือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ซื้อเปลี่ยนได้เลยครับ
อืม
เปลี่ยนได้ตัวเองไม่ต้องยกไปร้าน
ตามหลักคือถ้าเสีย
เราต้องยกไปร้านฮะ
ต้องยก
ต้องยกไปร้านซึ่งเครื่องใหญ่ขนาดนี้ก็โอ้โห
ยกยกไปร้านนะเพื่อน
ถือว่าลำบากอยู่พอสมควรนะเวลายกไปแต่ละครั้ง นี่
ๆว้าว
ก็ใส่เสร็จแล้ว ใส่เสร็จแล้วก็ปิดลงมาเลย
อ๋อง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับ อ่า แล้วก็กด
อ่าอ๋อกดด้วยอ่าฮะ
ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วฮะ กับ
อ๋อแล้วก็ล็อกตรงนี้นะคะ
สิ่งที่ต้องใส่มาตอนที่ก่อนจะเปิดเครื่องครับ ล็อกแล้วแน่นแล้วแน่นแล้ว
ปิดปิดหัวปิดหัวให้ล็อกสนิทนะคะใช่ไหมคะพี่ไก่เรียบเราเราเคลียร์เรียบร้อยหรือยังคะด้านใน
เสร็จ ครับ เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับ
ว้าวนี่ถาดใส่กระดาษเนาะ
ถาดใส่ ใส่กระดาษก็ขยายขนาดกระดาษได้ครับก็ได้ใส่ได้เอ
อืม อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
สี่ ปกติใส่ได้เลย
อืม อ่าโอ้
หรือจะปริ้นเป็นสติกเกอร์ขนาดเล็กหรือยังไงก็ได้
อือฮะ
มีอย่างหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองด้วยครับ
คืออะไรคะ
ถาดซับถาดซับมือครับ
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะทำให้กระดาษที่เราออกมามันสกปรกฮะ
ถาดซับหมึก อือฮะ
นี่เราก็ขันออกมาได้ด้วยตัวเองเลย ก็เปลี่ยนได้เหมือนกับไอตัวหัวพิมพ์เหมือนกันครับ นี่
อ๋อที่เพื่อ
ซับหมึกเวลาที่กระดาษลงไปนะ เวลาที่เครื่องพิมพ์พิมพ์ลงไปหมึกก็จะบางทีหมึกก็จะค่อยๆหล่นลงมาบ้าง อันนี้ลองก็มันก็จะเปื้อนเครื่องข้างในหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้ครับ เวลามันตันหรือสกปรกยังไง
สมัยนี้เราต้องใช้เครื่องปรินเตอร์เครื่องถ่ายเอกสารอย่างนี้นะคะไม่ไม่ซื้อได้ไหมอ่ะ
ก็ไม่ซื้อก็ได้ครับ แต่ว่า
เราก็ต้อง
เราก็ต้องไปปริ้นเองฮะ
ไปปริ้นเองข้างนอก
ซึ่งเราปริ้นรายงานทีหนึ่งเนี่ยโอ้โหนี่ก็หมดเยอะเหมือนกันครับ
เพราะว่าน้องๆสมัยนี้ต้องทำรายงานส่งคุณครูนะคะเพื่อนๆค่ะก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนไม่น่าจะสำคัญแต่สำคัญมากนะยุคนี้สำหรับน้องๆที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนาะ
เสียบมุมขวาตรงนี้เสียบตรงช่องเล็กๆตรงนี้ไม่มีให้เสียบ
ตรงไหนคะ อืมมีให้เสียบอยู่
ก็แน่น
แน่นแล้วนะ
ก็เสียบเลย
ปักเลย อ่าเราได้กระดาษมาแล้วค่ะเพื่อนๆเหลืออยู่นิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราคงต้องได้ไปซื้อเพิ่มแล้วพี่ไกด์เนาะ
ครับ
ก็คือขนาด เอ สี่ เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เปิดเครื่อง
และขณะนี้นะคะ เครื่องก็กำลัง set up ระบบอยู่นะคะเพื่อนๆ
ได้ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอิตาเลียน ภาษาสเปน โปรตุเกส โอ้โหเยอะมาก
ว้าว
Language Selection English โอเค
yes yes
Set to English แปะ โอเค Yes โอเค อ่า รอสักห้านาทีครับ เปิดดูก็ได้ครับ นี่ ก็จะหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ย แล้วก็รับน้ำหมึกเข้าไป
อือฮึ
แต่ตอนนี้เราปิดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
ครับผม อันนี้เราทำอะไรคะพี่ไกด์
เรากำลังเรา set up ทุกอย่างหมดแล้วครับให้เชื่อมต่อเราก็สั่งปริ้นได้จากนี้เลย สั่งปริ้นได้จากโทรศัพท์เราได้เลยครับ
นี้เลย
นี่ก็มีรูปภาพที่ถ่าย นี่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 เยอะแยะมากมายงั้นเราสั่งปริ้นภาพนี้ฮะหนึ่งรูปภาพถัดไป นี่ไงออกมาแล้ว
โอ้เราสามารถสั่งแบบมีมีกรอบหรือไม่มีกรอบก็ได้เนาะ
ใช่ครับมัน
หรือเต็มเฟรมก็ได้ได้หมดเลยเพื่อน
แล้วแล้วแต่เราจะกำหนดอันนี้ผมยังไม่ได้กำหนดว่าเฟรมมันต้องใหญ่ขนาดไหน
ๆอ่า
มันก็เลยออกมาแค่นี้
ว้า วชัดชัดชัดอืม
จะทำให้ใหญ่เต็มนี้เลยก็ได้
ได้นะเพื่อนๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาจะปริ้นมาเล็กแบบนี้นะเอาขอใหญ่ๆให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่กำลังจะออกมาแล้วครับ นี่
ว้าวเริ่มมาแล้ว
ใกล้แล้ว นี่เห็นไหมนี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่ เก็บรายละเอียดได้หมดเลยครับ
อืม
สีเยอะขนาดนี้ก็ไม่เปื้อนอะไรนะครับ แห้งออกมาเลย
ว้าวสังอืมชัดลึกชัดตื้นความคมวู้ว้าวโอ้โหเพื่อนๆสวยจริงนี่ภาพต้นฉบับค่ะแล้วก็ภาพที่เราปริ้นมาแล้วเอออกมาแล้วค่ะทุกคนนี่โอเคโอเคเลยสวยจังเลยเนี่ยเขาเราพอสั่งปริ้นเสร็จเขาก็จะบอกสถานภาพการพิมพ์นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่จาก
เงา แสงสะท้อน
Canon เนาะนี
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการพรีวิวให้ดู
่
ของเครื่องปริ้น Canon PIXMA จี สามศูนย์สอง มาขนาดนี้แล้วอยากรู้ราคาเลยใช่ไหมฮะเครื่องปริ้นเครื่องนี้สนนราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ว้าว
ถือว่า กำลังดีเลยฮะหรือถ้าใครอยากจะซื้อแบบนี้แต่เป็นฟังก์ชันลดลงไปนิดๆหน่อยๆก็จะมีครับ ซึ่งราคาก็จะลดหลั่นตามลงไปครับ มี สี่พัน มี สามพัน ครับ สรุปเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่น่าสนใจมากเลยฮะสำหรับตอนช่วงนี้ช่วงที่เรียนออนไลน์กันอยู่บ้านกัน เออเออใครพิมพ์ออกมา ใครอ่ะ
รูปใครคะเนี่ย
ใครสั่งพิมพ์ไป
รูปใคร
รูปหนูเอง
รูปใครคะ
รูปหนูเอง
อ่า
สวัสดี
ใครเนี่ย
<laughs> สวัสดีค่ะใครคะ
ค่ะ ช่องกอกี่ลูกแม่ก้อยค่ะ
อ่าโชว์โชว์รูปให้เพื่อนๆดูหน่อยฝากช่องน้องโกกีด้วยนะคะน้องโกกี
ลูกแม่ก้อยค่ะ
ลูกแม่ก้อยค่ะไปกด subscribe ช่องน้องโกกีด้วยนะคะ
เสร็จแล้วครับสำหรับการรีวิวเครื่องปริ้น Canon PIXMA จี สามศูนย์สองศูนย์ ครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องแม่ก้อยพาทำ
แล้วก็ช่อง
แล้วก็ช่องโกกิลูกแม่ก้อยด้วยนะครับ
ค่ะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคนขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะ
วันนี้ไปแล้วบายแล้วครับ นี่สวยงาม